โอเคครับพี่ณรงค์ศักดิ์ นี่ครับ แอดมินเปียทำเองนะฮะ ดู โอ้โหอย่างไรย่าสนามฟุตบอล จำว้าว เนียนกิฟ นะครับ เนี่ยฮะนี่คืองานของไบวาย นะครับทิ้งไว้สี่ห้าวันนี่ก็เป็นผงเลยเพราะมันโดนแดดหมดแล้ว นะครับ สำคัญของใบวายคืออย่าไปอยู่ตรงหน้ามัน อยู่ข้างๆมันได้นะครับ โอเค อันนี้คือตัวที่ มีปัญหาเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยว stop เครื่องหน่อยนี่พี่ถ่ายอัดคลิปอยู่ อ่ะ เอาเข้าเกียร์ไง นี่เป็นเกียร์อะไรอยู่ เกียร์หนึ่ง อ๋อเกียร์หนึ่งเอาเกียร์ N ดิ เกียร์ N โอเค พี่ณรงค์ศักดิ์ครับเมื่อกี้ผม เช็คดูแล้วการสะท้านจากมือเนี่ย มันเกิดจากการที่ว่าตัวนี้มันคลอนด้วย พอผมคลอนเสร็จผมสั่งเชื่อมเมื่อกี้เลยผมสั่งเชื่อมคอตัวนี้ใหม่หมด นะผมสั่งเชื่อมหมดสองด้านทำให้มันแน่นขึ้น เมื่อกี้เปียก็เลยขับเองแล้วนี่ฮะลานนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับก็แต่ไม่เป็นไรตามที่คุยกันเดี๋ยวผมทำตัวคอใหม่ให้พี่นะเพราะว่า ตัวนี้ชุดมันเล็กแต่ว่าเราต้องใช้เครื่อง Honda ที่มันนิ่มๆหน่อยแต่เดี๋ยวตัวนี้ผมชี้ชี้แจงให้ฟังว่าตัวนี้จะแก้จบแล้ว นะเพราะตัดงานได้ขนาดนี้ก็สวยได้ไปนะ โอเคนะเพราะว่ามันมีพุ่มไม้ด้วย มันไม่ใช่แค่มีเนี่ยมันมีพุ่มไม้ด้วยนะฮะ มันมีพุ่มไม้ด้วย โอเคครับก็ตามนี้นะครับงานน่าจะเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวของพี่เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมจัดการให้ขอบคุณครับ